โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นก็ได้เยี่ยมชมตลาดนัดคนละครึ่งพลัสนะคะ หนุนเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของสินค้าโอท็อป และก็กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนำค่ะ โดยที่บริเวณร้านตุ้มโฮมร้อยเอ็ด ภายในศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจศิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายพิชยา ตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นางนวลจันทร์ ศรีมงคล ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาชุมชน และก็เขตตรวจราชการที่ 12 พร้อมคณะก็เข้าเยี่ยมตลาดนัดคนละครึ่งพลัส ซึ่งก็จัดแสดงและก็จำหน่ายสินค้าโอท็อป และก็ผลิตภัณฑ์จากโครงการโคกหนองนาโมเดล ตลอดจนสินค้าชุมชนที่มีคุณภาพ เพื่อให้ผู้สนใจได้ร่วมชิมช็อปชมสินค้าโอท็อปของดีจากหมู่บ้าน และก็ผลผลิตทางการเกษตรตามฤดูกาล บ่ว่าจะเป็นพืชผักปลอดสารพิษจากโครงการโคกหนองนาโมเดล และก็ผ้าไทยลวดลายเอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด ก็นับเป็นกลไกสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชน สามารถที่จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัส เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพในราคาที่ย่อมเยา โดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีการขานรับนโยบายคนละครึ่งพลัส โดยมีการสนับสนุนให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการสินค้าโอท็อป วิสาหกิจชุมชน และก็ร้านค้าชุมชน ที่เข้าร่วมโครงการบ่น้อยกว่าร้อยละ 50 โดยมีการจัดทุกวันอังคารและก็วันพฤหัสบดี ตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนฮอดบ่าย 2 อยู่ที่บริเวณเชื่อมอาคาร 1 และก็ 2 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อส่งเสริมและก็การจำหน่ายสินค้า การสร้างรายได้ให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ